สวัสดีครับเพื่อนๆผมเจนะครับ ก็คลิปนี้นะครับผมอยากจะมาอัปเดตชีวิตนะครับว่าเหมือนช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผมเนี่ยไปไหนมาไปทำอะไรมาถึงแบบหยุดทำ YouTube ไปช่วงหนึ่ง ก็บอกเพื่อนๆตรงๆเลยนะครับว่าที่เจหยุดทำ YouTube ไปอ่ะเพราะว่าผมต้องไปหางานครับต้องไปหางานไปหาเงิน ไปหาเพื่อที่มาเลี้ยงชีพตัวเอง ก็คือเป็น step ของเด็กจบใหม่ณช่วงโควิดนะครับแล้วก็ พูดตรงๆเลยว่าผมหางานมาประมาณตั้งแต่ต้นเดือนประมาณต้นเดือนมีนามั้งที่ผมจบมา ตอนเนี้ยผมเพิ่งได้งานช่วงเดือนกลางเดือนกันกุมภาพันธ์เกือบปีอ่ะผมเพิ่งได้งาน ซึ่งงานที่ผมได้ครับ มันไม่ตรงกับที่เรียนเลยครับ ผมได้งานจากความชอบจาก hobby ที่ผมแบบฝึกมาตั้งแต่แบบแต่ไหนแต่ไรจนแบบจบมาไงครับผมได้งานงานนี้ ก็คือผมเรียน finance มา แต่แบบผมได้ งานตัดต่อ ดูมันไม่สอดคล้องกันเลยใช่ไหม <laughs> ก็มันก็เลยทำให้ผมเห็นเลยนะครับว่าเหมือนแบบการได้งานเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เรื่องการเรียนจบอย่างเดียวต้องจบป.ตรีอีกเนี่ยแต่มันอาจจะเป็นทักษะที่เราชอบ ด้วยก็ได้ที่เรา passion มากพอ แล้วก็ฝึกฝนจนมี skill ด้านเนี่ยครับ ก็พูดตรงๆนะเพื่อนๆมันก็เลยทำให้ผมแบบนึกถึงคนหลายคนหรือแบบว่าหนังสือหลายเล่มที่เขาพูดว่าเหมือนแบบว่าความชอบที่เราหลงใหลมากพอและฝึกฝนมากพอเนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ยไปในเส้นทางที่แบบแห่งความโชคดีอ่ะ ก็คือแบบเราก็อาจจะเป็นคนคนนั้นก็ได้ว่ะ <laughs> อันนี้ก็คิดเองนะคิดเอง ก็พูดตรงๆเพื่อนๆก็ดีใจนะที่ได้ทำงานนี้ แล้วก็ได้กลับมาทำ YouTube อีกครั้งหนึ่งและแน่นอนครับในเรื่องของการเงินเนี่ยที่เจเรียนมาทั้งหมด4ปีอ่ะเจไม่ทิ้งมาแน่นอน เจยังเข้าอบรมติดตามข่าวสารมันทุกวันอยู่ก็คือติดตามข่าวสารเรื่อยๆเลย ก็ยังหาความรู้เพิ่มเติมและตอนเนี้ยเจก็ได้ใบ AA แล้วก็จะไปสอบใบ IC อีกทีนึง ก็ไงก็เจก็ยังศึกษาเติมความรู้ด้านนี้ตลอดเวลาไม่ทิ้งไปแน่นอนครับผม เจก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังนะครับว่าเจหายไปไหนมาไปทำอะไรมา ก็ตอนนี้ได้งานแล้ว เย้ เย้ตอนนี้ได้งานแล้วเนี่ยก็เดี๋ยวเราจะได้มาเจอกันบ่อยๆนะครับ เจจะลงคลิปทุกๆ 1 ครั้งต่ออาทิตย์นะครับ เรามาพันธสัญญากัน <laughs> ถ้าเจไม่ลงเพื่อนๆไปเตือนเจได้เลยนะครับใน Facebook ก็ตอนนี้นะครับผมก็กำลังฝึกเรื่องของการพูดสไตล์ยูทูบเบอร์อยู่นะครับ ก็ถ้าเจพูดผิดพลาดอะไรไปตัดต่อเป็นยังไง หรือแบบควรจะพัฒนาเพิ่มศักยภาพตรงไหน ถ้าเพื่อนๆเห็นก็มาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ ก็โอเคครับ สุดท้ายนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า อาทิตย์หน้าแน่นอนครับ จะไม่ลืม บ๊ายบาย see you next video. <laughs>